สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางกับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นสูตร ที จี สิบห้า สาม นะครับ ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะฮะที่เพจ We Shoot Steel Ball นะครับ ก็ราคารายละเอียดผมแจ้งไว้ในวิดีโอนี้แล้วนะครับผมอยู่หน้าวิดีโอนะฮะ ก็ให้กดวิดีโอหยุดดูดูได้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเตรียมส่งให้ลูกค้า ห้า คู่นะครับ เป็นยางพร้อมใช้งานพร้อมยิงนะครับผม มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะแรงสุดๆของท่า ที จี นะครับผม อ่าใครที่สั่งไปแล้วแล้วอ่ารู้สึกว่ามันแข็งเกินไปก็ค่อยลดลงมาเล่นเป็นขีดสองหรือว่าขีดหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับผม